เอามวนกันต่อค่ะ อายค่ะเด้งดึง ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามผู้อื่นเขาบอกว่าเห็นผู้ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่สองสายบ่เห็นอายมา พยายามตามหาแล้วก็ถึงเพียงฟ้าก็ยังแนมหาบ่พอแต่ใจแท้เด็กว่ายังเสียรอ กลับมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างไกล นัดกันอยู่ข้างไกลเด้อก็แล้วมาเจออยู่ข้างเด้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 งอะไรเด้ง ตกจากเล่นไอ้มีคู่แล้ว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 ใจแก้วให้บ่เศร้าใจเราเขามาเป็นคู่ดอกยังอยู่ข้างแดงดิตกใจนุ่มน้องไว้เกิดสัญญามาเจอบ่เห็น บ่เห็น ได้ เออ ตามหาไอ้ว่างานก็บ่เห็นน้องทั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามผู้อื่นเขาบอกว่าเห็นผู้ชายน้องยังเป็นใจหลายแต่สองสายบ่เห็นอายมา วันที่10น้องก็ยังตามหาแล้วก็ถึงเพียงฟ้าก็ยังแนมหาบ่พอ น้ำใจแท้เด้จนว่ายังเสียหน้าก็รอ กลับมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างใกล้ นัดกันอยู่ข้างใกล้แดงแล้วมาเจออยู่ข้างแดงแดงเด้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 งอะเด้งเด้ง ตกจากเล่นไอมีคู่แล้ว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 ใจแก้วให้ว่าเศร้าใจเราเขามาเป็นคู่น้องยังอยู่ข้างแดงดึงเห็นการนุ่มน้องไปสัญญาจะเจอบ่เห็น บ่เห็น อาย
สานต่อกับผู้บริหารอีกหนึ่งท่าน นี่คือบอสลุงพนิชพล คนหลายผัว
เอาถิ่มว่าได้เกียรติครับตัวไทยนี่ไหม
โอ้ยมันคือเจ้าละเม อาทิตย์ก็ได้ เอาเป็นผัวหลายคนก็ได้
เอาพี่น้องฟังครับฟัง โอ้ยนอนางนอนางก็หอมแก้มก็ต้องได้ตองที่พ่อได้อยู่บ่หอมแก้มก็ต้องได้ตองที่พ่อได้อยู่บ่สาวในโน้ละปัดมาได้ที่ขอน้องงานก็ต้องการเงินคืนเด้อสาวก็ต้องการเงินคืนเด้อสาวขอต้องได้ตองมาไปขอหอมแก้มเรื่องเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเรื่องเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นบังเอิญพ่อต่อสายตองประสานเจ้าอยู่บ้านเขตเป็นใดเจ้าอยู่บ้านเขตเป็นใดแก้มคือขาวคือนวลแป้งเทดอกแต่ที่ต้องจะเป็นหัวก่อนไงแต่ที่ต้องจะเป็นหัวก่อนไงขึ้นบนลานที่เป็นคู่น้องคู่น้องที่ออกแก้มขึ้นขึ้นมือเศร้าไอ้จะลุกมาหอมมาจากนั้นเนี่ยไอ้จะบอกเรื่องเจ้า มาแม่นหมอเดาเดละเจ้ามาแม่นหมอเดาเดละเรื่องออกน้ำแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเอื้อนแก้มตีลีแก้มน้องเอื้อนแก้มตีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมาทำเป็นเมียงามหาเงินจริงเจ้าเมียงามหาเงินจริงอยากแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้สู้บ่เศร้างานหนักไอ้สู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าไอ้สู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มผู้ชายผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าคือจะได้นองลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปพอสำคัญการหอมแก้มไปพอสำคัญหอมแล้วไปงานมีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี น้องเอ้ยใส่ สา
แก้ว
สอยจักบาทได้สา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินควมไปหัว ผู้ใดว่าท่านมีผัวส่งเสียงแน่เลย มันสะอ่อนแท้
บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะเจ้าบ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะเบิ่งออกจะนะบ่แก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเอิ้นแก้มตีลีแก้มน้องเอิ้นแก้มตีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมาทำเป็นเลี้ยงหาต้องหาเงินจริงเจ้าเลี้ยงหาต้องหาเงินจริงยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มผมได้ผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปพอสำคัญการหอมแก้มไปพอสำคัญหอมเข้าไปในงานมีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี น้องเอ้ย ใส่
เอาลุกขึ้นมาป้อนแก้หนาวนักกันนะพี่น้องเด้อ เอาสดสวดพี่น้อง
ครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมนะครับพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียงครับที่มารับชมการแสดงจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องนะครับผู้สละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องนะครับมารับชมการแสดงน้ำกันม้วนๆครับอันพี่น้องบัตรจากบาทก็ครับ160ซ้ำนั่นหนึ่งซื้อเลขเบิดหลายกว่านี้
รอมันใกล้เกินมันไม่เห็นบอลเลย
ขอเสียงโคตรกี่ที่มักมวนเพื่อได้ซื้อบัตรเขามาในเร็ว
ออกเมีย
อันผู้อยู่ทางนอกให้ตัดสินใจซื้อเขามารถเพราะยังรู้บอง
พ่ออย่าง
ทุกคอยดันด้นมา600 กิโลกูได้มือดี ธรรมดาซะที่ไหนก็ได้โม่เล่นได้พี่น้องมือขึ้น
บ่ธรรมดาครับกะย้อนว่าบ่ธรรมดาแล้วบ่ได้เราหอด600
เลิ
โล
กจากแถวก่องานกรุงเทพพระราม
ค่ะ ปลาจีนก็เริ่มจาก
รามคำแหง
ค่ะปลาจีนไปพัทยา ไปลังสิตแต่ลูก